สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับในช่องช่างอ๊อฟ Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาชมกับเหรียญอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นคือเหรียญยี่สิบสตางค์นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ แต่ว่าเหรียญที่ผมเอามาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันวันนี้นะครับ จะค่อนข้างมีสภาพ ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเนื่องจากมีรอยสึกค่อนข้างมากครับ แต่ก็บังเอิญผมไปค้นเจอมาพอดีครับ ก็เป็นของป้าผมเองนะฮะ กับเจ้าเหรียญยี่สิบสตางค์นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี ด้านหน้านะครับ จะเป็นลักษณะเป็นรูปช้างสามเศียรนะฮะ นี่นะ แล้วก็ด้านบนนะครับ จะเขียนว่า สยามอาณาจักรนะฮะ ด้านนี้ด้านบน แต่จะดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ รายละเอียดโดยรอบเหรียญเนี่ยก็จะค่อนข้าง สึกครับผม มีรอยสึกมากครับเนี่ยดูเนี่ย แล้วก็ ถ้านำไปขัดหรือล้างก็น่าจะ เอี่ยมแต่ก็ ไม่ได้เห็นรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าเนี่ย พลิกกลับมาแล้วก็ความสึกก็จะเห็นได้ชัดเลยครับ ด้านนี้จะยิ่งสึกกว่าด้าน หน้าครับ โอ้โห ดูเนี่ย เหมือนเป็นรอยเจียระไนอะไรสักอย่างเลยครับ หรือว่าเก่า เก่ามากครับจนทำให้สึกขนาดนี้นะครับ แทบจะไม่หลงเหลือร่องรอยนะครับ แต่ก็ ยังคงจะมีรอยในส่วนของตัวเลขนะฮะ ยี่สิบสตางค์นะอยู่ตรงนี้นะ เป็นเลขไทยนะฮะสองกับศูนย์ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ เขียนว่ายี่สิบสตางค์เป็นตัวหนังสือนะ ด้านบนขอบนี้ ก็ยังคงหลงเหลือไว้ซึ่งร่องรอยนะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังพอชัดบ้างครับ เป็นรูปช้างสามเศียรนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญนี้นะครับผลิตขึ้นเมื่อพศใดนะครับ บางคนก็ว่าผลิตขึ้นใน ช่วง สมัย รัชกาลที่หกนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ พี่ๆเหล่านักสะสมเหรียญนะครับ ที่ผมรู้จักก็เห็นว่าเขาบอกมีการรับซื้อกันนะครับ เหรียญยี่สิบสตางค์ครับ มีการรับซื้อในราคาเหรียญละหลักพันจนถึงหลักหมื่นนะ อันนี้ไม่รู้จริงแท้แน่ขนาดไหนครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะ ก็เป็นข้อมูลจากพี่ๆนะ เหล่านักสะสมเหรียญหรือว่ากูรูนักเล่นเหรียญนะ อันนี้พี่ๆน้องๆจะซื้อขายอะไรก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนะ เพราะว่า สมัยนี้ก็ อย่างอย่างว่านะครับ ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะฮะ ในใน ไม่ว่าจะเป็น โซเชียลมีเดียต่างๆนะแล้วก็ ในเรื่องของการคลิกลิงก์ต่างๆเนี่ยต้องระวังให้ดีๆครับ จะซื้อขายอะไรใครต้องดูให้ดีๆเลยครับ เพราะว่า มิจฉาชีพ มาสารพัดสารพันครับ เราต้องดูดีๆครับ จะซื้อขายอะไรใครก็ โปรดระวังครับเราจะได้ไม่เป็น เหยื่อของ มิจฉาชีพเหล่านี้นะฮะ อันนี้นะครับก็เลยนำมา ให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันครับแต่ ของผมอาจจะมีสภาพที่ไม่เต็มร้อยนะฮะส่วนพี่ๆน้องๆท่านใดมีก็ เก็บไว้ครับแล้วก็ดูว่า เขาซื้อขายกันราคาประมาณเท่าไหร่ครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ